ไหม เฮ้ย เดี๋ยวนะ เจ้ามาตั้งแต่เมื่อไหร่เจ้าหนู พี่พี่ ดูมันดิ ดูเขาสิ อยู่จากด้านล่างนี้ผมอยู่ด้านล่างพี่เมื่อกี้น้องอยู่ด้านบนพี่พี่อยู่สูงมาก ถ้าเป็นกุมารอ่ะผมจะลองเอาพระให้พี่พี่นะดูว่าน้องจะกลัวหรือเปล่าไหม เอ็งกลัวพระไหม ฮะ กลัวไหมที่ของน้องนะ แล้วทำไม เอ็งมาอยู่ที่นี่อ่ะ ไปไหนอ่ะ พี่ สวัสดีครับผมกราบสวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ลุงป้านาอาทุกทุกท่านนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพี่แฝดพาไปเรื่อยนะครับผมวันนี้ผมแฝดเล็ก จะเข้ามาตั้งแคมป์ในป่าพี่ผมจะเข้ามาตั้งแคมป์ในป่าช่วงหน้าหนาวเพราะว่าช่วงนี้อากาศดีมากๆพี่พี่นะก็ต้องบอกเลยว่าถ้าเราอยู่ในป่าจุดไฟสักกองผูกเปนอนพี่พี่นะสบายมากทุกคนนะ ก็ ผมจะมาตามหาอ่าจุดที่ชาวบ้านเคยเจอเป็น เหมือนเป็นหนูน้อยหรือว่าเป็นเจ้ากุมารที่ สิ่งสถิตอยู่ในต้นไม้ต้นหนึ่งพี่นะผมไม่รู้ว่าตอนนี้ จะอยู่หรือเปล่าแต่ มีพี่คนหนึ่งพี่พี่ชื่ออ่า พี่พี่หลงเออชื่อพี่หลงพี่นะพี่หลงเขาบอกผมว่าเขามาตั้งแคมป์จุดนี้แล้วก็มาเจอเป็นอ่าเหมือนกุมารพี่นะเหมือนเป็นกุมารน้อยกุมารกุมารแบบอ่าหนูน้อยพี่เด็กอะ ออกมาหาเขามาเล่นกับเขาแล้วก็ให้โชคลาภเขา ซึ่งจากที่พี่เขาเล่าให้ผมฟังเนี่ยผมรู้สึกว่า มัน มันน่าจะเป็นจริงนะผมก็คิดว่าเอออยากขึ้นมาเห็นกับตาพี่ซึ่งตอนที่เขาเจอเขาเจอกลางวันพี่นะกลางวันเลย เจ้ากุมารเนี่ยออกมาเล่นเขาแล้วให้โชคลาภผมให้โชคลาภเขาด้วยพี่ ผมจะเข้าไปตั้งแคมป์จุดนั้นแล้วก็เข้าไปดูว่า จะมีเจ้ากุมารอย่างที่เขาพูดหรือเปล่าพี่นะ เดี๋ยวขอกำลังใจพี่ด้วยแล้วก็ขอให้ผมได้เจอเจ้ากุมารนะครับผมแล้วก็พี่ๆทุกคน จะได้โชคลาภไปกับผม ไป โอเคครับทุกคน ตอนนี้ผมก็ น่าจะมาใกล้ถึงจุดที่พี่หลงบอกผมแล้วพี่ๆนะ ซึ่ง เขา บอกผมว่า ถ้า จุดถึงจุดที่เขาตั้งอ่าตั้งแคมป์เนี่ยจะเป็นจุดที่โล่งๆแล้วก็จะมีพวกกองไฟอยู่พี่นะ ก็ ขอให้ได้เจอเจ้ากุมารอย่างที่เขาบอกคนนะ ทุกคนครับ เหมือนผมจะเจอ จุดที่พี่หลงบอกนะพี่นะ นี่คือจุดที่พี่หลงบอกที่มาเจอเจ้ากุมาร มาเล่นด้วยพี่นะ ซึ่งต้องบอกว่าพี่เขาอะ ไม่ใช่เป็นคนกลัวผีเขาเป็นคนใจแข็งก็เลยเขารู้สึกว่าเฉยๆพี่นะแต่ สิ่งที่ทำให้ว้าวคือเจ้ากุมารให้โชคลาภกับเขา คือได้เต็มๆเลยพี่นะ ได้เต็มๆเลย เดี๋ยวผมจะดูว่า นี่ไงต้นไม้ ต้นไม้ที่พี่หลงบอกก็คือต้นนี้พี่นะ ที่เขาได้โชคลาภจากเจ้ากุมารพี่นะ เฮ้ยเดี๋ยวนะ มีขวดน้ำที่เปิดแล้วกับนมที่ยังไม่ได้เจาะนะพี่นะ อยู่ด้านในนี้ ไม่รู้ว่าพี่เขาถวายไว้หรือเปล่า สวัสดีครับ อยู่ไหมเจ้าหนู เจ้ากุมาร ถ้าอยู่ออกมาหากันด้วยนะ มาเที่ยวมาเยี่ยมหานะ โอเคพี่ๆเดี๋ยวผมจะตั้งแคมป์จุดนี้แหละ แล้วก็วันนี้ไม่เอาเปมาก็จะนั่งนั่งจนกว่าเจ้ากุมารจะออกมาพี่นะ อ่ะเดี๋ยวผมขอจุดไฟก่อน ก็ดูแล้วน่าจะ ค่อนข้างที่จะวังเวงไหมพี่นะ จุดไฟกัน ก็ขอให้เจ้ากุมารออกมาหาพวกเราด้วย แค่แค่ อากาศเย็นมากพี่บ้านผมสิบเจ็ดองศาช่วงเช้าพี่โอ้โหหนาวมาก ไม่รู้ว่าบ้านที่พี่ๆจังหวัดที่พี่ๆอยู่กันเนี่ยเช้ามากี่องศาคอมเมนต์บอกกันได้นะครับผม หนาวมากพี่พี่อากาศเย็นมากขึ้นมาแต่เช้าเลยผมเนี่ย ก็วันนี้ใหญ่ก็ไปหาแม่ดวงดีแล้วพี่พี่ ใหญ่ไปคนเดียวมากกว่านะทุกคนนะผมก็มา มาตามที่พี่หลง คือพี่ชายผมคนหนึ่งแหละพี่ชายแบบอ่าลูกพี่ลูกน้องกัน เขาให้ผมมาพิกัดนี้ เขาบอกว่าถ้า มาดีอ่ะยังไงหนูน้อยก็ออกมาหาด้วยมาเล่นด้วย ตอนนี้ผมอยู่ บริเวณยอดเขาเนี่ยก็คือ สูงมากเลยนะนี่คือ นั่นคือภูเขาอีกฟากพี่ๆนะ ผมก็อยู่อีกฟาก ส่วนด้านล่างนี่จะเป็นสายน้ำ ที่อยู่ตามภูเขาพี่ๆนะเป็นร่องน้ำ แล้วผมไม่รู้ว่าตอนนี้เจ้ากุมารเนี่ย จะออกมาหรือเปล่าแล้วผมก็ไม่รู้ชื่อทุกคนนะ พี่หลงก็ไม่รู้ชื่อเหมือนกัน โอ้ยพี่เถาวัลย์สวยมากพี่ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับผมแค่ มาตาม ที่พี่หลงได้บอกไว้พี่ชายผมนะ จุดที่มีเจ้ากุมาร ออกมาให้โชคลาภผมอยากรู้มากๆเลยอยากเห็นมากๆเลย อย่างคือผมอยากให้พี่ๆทุกคนที่ดูคลิปนี้โชคลาภไปกับผมด้วย ผมไม่ได้ใส่มูเลยนะแต่ผมทำเพื่อพี่ เอฟ ซี คนดูทุกคนนะ พี่ได้ยินไหม มีเสียงบางอย่างขย้ำเท้าเดินรอบๆผมอยู่ ผมไม่รู้ว่าน้องเขาจะรับรู้หรือยังนะน้องกุมารเนี่ย เจ้าหนู ฮัลโหลหนู สัมผัสเลยพี่มาละมาแล้วอะออกมาหาพี่ได้นะออกมาเล่นกัน อยากได้อะไรไหมบอกพี่ เดี๋ยวพี่เอามาให้ ไม่รู้ว่าน้องจะออกมาหรือเปล่าพี่ อยากให้น้องออกมามากเลย น้องอาจจะกลัวผมอยู่พี่อาจจะระแวง อาจจะคิดว่าผมแบบมาทำอะไรไม่ดีหรือเปล่า ผมไม่รู้ว่า น้อง คิดว่าผมเป็นคนไม่ดีหรือเปล่าน้องกุมารพี่นะ มันมีบางอย่าง กำลัง เหมือนกับว่า แอบมองหรือว่าย่องย่องเดินมองผมอยู่พี่แต่ผมมองไม่เห็น เหมือน พยายามจะเข้ามาหาแต่ไม่กล้าทุกคนนะ หนูออกมาเลยไม่ต้องกลัว พี่ไม่ทำอะไร ผมรอมาจะชั่วโมงเลยพี่นะ น้องกุมารยังไม่ออกมาผมเลย ไม่รู้ว่าเขาไม่อยู่แล้วแต่ว่าของที่ถวายเนี่ย เป็นของที่ใหม่ๆทุกคนนะทั้งนมทั้งน้ำเนี่ยใหม่ๆอยู่เลย ก็ภาวนาให้น้องออกมาหาผมนะ ผมอยาก รู้ว่าน้องมีจริงหรือเปล่า วันนี้อาจจะเป็นคลิปที่ให้พี่ได้เห็นว่า หลักฐานชัดเจนคือยังอยู่ เป็นเรื่องจริงที่พี่หลงบอกผมมาพี่ชายผมนะทุกคนนะบอกผม เดี๋ยวถ้ามีเวลาผมจะไปกับใหญ่นะไป หาแม่ดวงฤดีแล้วก็ไปไหว้ เหมือนว่าพ่อพ่อของแม่ดวงฤดีนะทุกคนนะ แต่ก็ไปเจอกับพ่อเขามาละ แต่ว่าผมยังไม่เห็นว่าจะเจอแม่นางนะแม่นางดวงฤดีนะแม่แม่ของนางทุกคนนะ เจ้ากุมาร อยู่ไหม เดี๋ยวผมจะนั่งรอทุกคนนะรอเรื่อยๆเพราะว่า ผมคิดว่าเรารู้สึกแต่ว่าน้องอยู่นี่แหละแต่ว่าน้องยังไม่ออกมาผม น้องอาจจะกลัวว่าผมเป็นพวกหมอผีชั่วหรือเปล่ามาเอา ดวงวิญญาณหรือจะมาทำร้ายน้องหรือเปล่าพี่ นั่งรอต่อไปพี่นะ ขอให้พี่ เอฟ ซี ทุกคนดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับผม หน้าหนาวแล้วพี่ พี่ พี่ได้ยินเสียงไหม เฮ้ย เดี๋ยวนะ เจ้ามาตั้งแต่เมื่อไหร่เจ้าหนู พี่พี่
นานแล้ว
ดูมันดิ ดูเขาสิ อยู่จากด้านล่างนี้ผมอยู่ด้านล่างพี่เมื่อกี้น้องอยู่ด้านบนพี่พี่อยู่สูงมาก ขึ้นไปทำร้ายระวังตกลงมา ฮะลงมา ตกใจหมดเลยเว้ย
ไม่เป็นไรหรอก
ใจหายหมดเลยพี่ มาตั้งแต่เมื่อไหร่อ่ะทำไมพี่ไม่เห็นนะ
นานแล้ว
แล้วเอง เองอยู่คนเดียวเหรอ
ใช่คนเดียว
โอ้ยตกใจหมดเลยพี่อยู่บนหัวผมพี่ ผมนั่งอยู่ด้านล่างนี้ส่วนน้องอยู่ด้านบนพี่อยู่สูงมาก ระวังตกลงมาลงมาระวังตก มีคนมาหาบ้างไหม เจ้าชื่ออะไร ไม่มีชื่อเหรอ
ใช่
ทำไมไม่มีชื่อหรือว่าเอง โดนพวก
ฉันจำชื่อฉันไม่ได้
<coughs> จำชื่อไม่ได้
ใช่
อืม แล้วอยู่อย่างนี้นานอยู่อย่างนี้นานหรือยัง
นานแล้ว
อยู่นานแล้วเหรอ
ใช่
โอ้เหงาไหม
ไม่เหงา
กินอะไรบ้างยัง
แล้ว
มีคนมาถวายของทุกวันเลยดิ
ใช่
ได้ข่าวว่าให้โชคลาภเขาไว้เยอะดิใช่ป่ะ
ใช่
ทำไมถึงให้อะทำไมจิตใจดีจัง
ว่าเขาเป็นคนดี
แล้วรู้ได้ไงเขาเป็นคนดีฮะแล้วให้พี่ได้เปล่า
ให้ได้
ให้ได้จริงอะ
แต่ต้องมีข้อแม้
แน่มีเหลี่ยมทุกคนนะเหลี่ยมจัดนะคนนี้นะ เขาว่าต้องมีข้อแม้แต่ว่าเล่ห์เหลี่ยมเยอะเหมือนกันเด็กคนนี้
พี่ต้องเอา ถวาย
มาแล้ว
น้ำแดง
จะน้ำแดงด้วยเหรอ ให้กินน้ำแดงเหรอ
ใช่
โอ้โหทุกคนนะ ไม่ธรรมดานะให้ผมเอาขนมมาเทาอ่าน้ำแดงพวกขนมเอาขนมด้วยไหมของเล่นไหม เราไปอยู่แต่ข้างบนนะลงมาดิ แล้วไม่เคยมีคนเจอแล้วกลัวไหม
ไม่มี มีแต่คนมาขอโชคลาภ
ตกใจหมดเลยพี่พี่ โชคดีที่ผม ไปเจอข้างบนด้วยพี่นะ ตอนแรกผมก็หามองว่ามันอยู่ที่ไหนวะโอ้อยู่ข้างบนนี่เอง ชอบแกล้งชอบเล่นเหรอ
ใช่
เอามาน้องชอบแกล้งชอบเล่นพี่นะ วันนี้พี่ไม่มีอะไรมาให้กินเลย เดี๋ยวมาครั้งหน้าพี่จะเอาของมาให้กินโอเคไหม อยากกินอะไรพิเศษอ่ะ
น้ำแดง
เป็นกุมารจริงไหมเนี่ยหรือแค่เป็นเด็กป่าหรือเปล่าเนี่ย ต้มตุ๋นหรือเปล่า ฮะ ถ้าเป็นกุมารอ่ะผมจะลองเอาพระให้พี่ๆนะดูว่าน้องจะกลัวหรือเปล่า น้องกลัวพระนี่หรือเปล่า เอ็งกลัวไหม เอ็งกลัวพระไหม เอ็งกลัวพระไหม ฮะ กลัวไหม พี่พี่น้องกลัวพี่นะน้องกลัวพระที่ผมให้เมื่อกี้กับตะกรุดอยู่นะ ระวังตกนะ ระวังตกนะไม่ลงมาล่ะ ไม่ลงมาคุยข้างล่างอ่ะ พี่น้องว่า น้องกลัวพระที่ผม ที่ผมให้ดูเมื่อกี้นะน้องกลัวนะ แล้วมีพ่อแม่ไหมเนี่ย
ไม่มี
ฮะ
ไม่มี
หนาวไหม
ไม่หนา
มาผิงไฟด้วยกันมา มาเล่นกันมา ทุกคนครับน้องลงมาจากบนเถาวัลย์ละแล้วก็ไปยืนเป็นที่ของน้องนะ แล้วทำไม เอ็งมาอยู่ที่นี่อ่ะ
ไม่รู้
เราร่างเอ็งอยู่ไหนอ่ะ ไม่รู้อะไรเลยเหรอ พี่น้องบอกว่าน้องรู้ทีก็ไม่อยู่ตรงนี้แล้วไม่รู้ว่า ร่างอยู่ไหนอะไรอยู่ไหนแต่น้องมา สิ่งอยู่ตรงที่นี่พี่วิญญาณน้องอยู่ที่นี่ก็คือเป็นกุมารเร่ร่อนพี่พี่นะ อยากไปเกิดไหม เอากินกินเลยกินเลย กินกินเลยกินเลยเดี๋ยวพี่เอามาให้ใหม่นะ เดี๋ยวพี่เอาพวกนมพวกขนมน้ำมาให้นะ โอเคไหม ไม่น่าเชื่อว่าเรื่องแบบนี้ จะมีอยู่ณตอนนี้ ก็ใช้วิจารณญาณการรับชมแล้วก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับผมดูเพื่อความบันเทิงก็ได้ มานั่งด้วยกันไหม ผมนั่งพิงไฟนะเดี๋ยวให้ จะนั่งดูสังเกตพฤติกรรมของ เจ้ากุมารเจ้ากุมารตนนี้นะ ว่า มีท่าทีที่ดุร้ายหรือเปล่า เดี๋ยวผมจะลองเข้าไปหาน้องนะพี่นะ เราไม่จะให้โชคลาภอะไรพี่อ่ะ หืม วันนี้เองจะให้โชคลาภอะไรพี่อ่ะ ฮะ อะไรนะ พี่ไม่อยากได้อะไรหรอกแต่พี่อยากให้คนดูของพี่อะได้ แล้วเองจะให้อะไรอ่ะที่บอกว่าจะให้โชคลาภอ่ะ ฮะ หรือต้องรอให้พี่เอาของมาให้กินก่อน พี่ครับ ถ้าผมไม่เอาของมาให้กินน้องก็ไม่ให้ ก็คือน้องต้องมีข้อแลกเปลี่ยนก็คือต้องเอาของเอาน้ำขนมมาให้ก่อนน้องก็จะให้โชคลาภ ใช่ไหม อายุกี่ขวบวะเนี่ย
ไม่รู้จำไม่ได้
ก็คือจำไม่ได้แล้วอายุจำพ่อแม่ได้ไหม
ไม่ได้
แล้วอยู่อย่างนี้ไม่เหงาเหรอ
ไม่มีเพื่อนเล่น
ไหนได้มีอะไรกินบ้างเนี่ย อ๋อ มีน้ำมีนมไหมทุกคนนะ น้องอยู่แบบสันโดษไปพี่นะไม่มีเพื่อนไม่มีฝูงเลย อยากได้ของเล่นไหม เดี๋ยว แสดงว่าอยู่นี่มานานดิเนี่ย น้องสารพี่นะน้องอยู่มานานแล้วแล้วก็ อยู่แบบไม่มีเพื่อนไม่มีใครเลย ใช้ชีวิตคนเดียว เหมือนเล่ร่อนนะพี่พี่นะ ผมก็อยากช่วยนะทุกคนนะแต่ไม่รู้จะช่วยไง ทำบุญให้ หรือแผ่เมตตาให้น้องได้ไปเกิด อยากไปเกิดไหมเจ้ากุมาร จะรู้จักชื่อตัวเองยังไม่ได้จำชื่อตัวเองไม่ได้เลย เอาไงดีทุกคน เอาเป็นว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้พี่ขึ้นมาให้ของมาให้น้ำนะ วันนี้พี่อยากรู้ว่าเองมีอยู่จริงหรือเปล่าแต่ได้เจอกับตาแล้วก็เชื่อแล้วว่ามีอยู่จริง มีพี่ชายคนหนึ่งบอกพี่ว่าเองให้โชคลาภเขา จริงไหม
จริง
แล้วเขาก็ได้จริงๆ เขาได้อะไรมาให้ไหม
เอามา
อิ่มไหม
อิ่ม
ดูพฤติกรรมน้องก่อนนะว่าน้องจะ มีท่าทีแบบไหนบ้าง แล้วจำได้ไหมว่าตัวเองเคยอยู่ที่ไหนมาก่อน
ไม่ได้
จำไม่ได้ด้วยเหรอ เคยมีเพื่อนไหม
เคย
แล้วเพื่อนๆอยู่ไหนหมด
ไปเกิดแล้ว
ไปเกิดหมดแล้ว เหลือเราคนเดียวยังไม่เกิดเพราะอะไรเป็นกรรมเยอะหรือเปล่าเป็นเด็กไม่ดีหรือเปล่า เราดื้อหรือเปล่าล่ะ ทำไมคนอื่นไปเกิดได้ตัวเองไปเกิดไม่ได้อะ
ไม่รู้
น้องจะซนนะคนนะน้องจะหานู่นหานี่มาตีมาเล่นนะทุกคนนะ พี่ว่าที่เองไปเกิดไม่ได้เพราะว่าเองดื้อเองซนหรือเปล่าเองหัวหัวหัวรั้นหรือเปล่า
ไม่รู้
เขาถึงไม่เอาเองไปเกิดอะ เวรกรรมเยอะหรือเปล่าล่ะ
หยุดมานะ
ไปไหนอ่ะ
หยุดมา
โอ้ยพี่ น้องไปแล้วอ่ะ น้องบอกเดี๋ยวน้องมานะแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวเดี๋ยวน้องมาผมถามไปไหนน้องก็ไม่บอก ก็หายไปเลย ไม่รู้น้องไปไหนนะ โอเคไม่เป็นไรจะรอดูว่าน้องจะโผล่มาตอนไหนพี่ ตอนนี้ก็ไม่รู้ว่า น้องกุมารเนี่ยไปไหนนะคุณนะผมก็รอมาสักพักแล้วแล้วก็ เห็นบอกว่าเดี๋ยวมาเดี๋ยวมาเนี่ยไม่รู้จะมาไม่รู้จะมาตอนไหนผมคิดว่าผมจะต้องกลับแล้วแล้วก็มันนานไปแล้ว ไม่รู้ใครเรียกตัวน้องไปหรือเปล่า ผมว่าผมไปตั้งชื่อให้น้องไว้พี่นะ ในใจผมอะมีชื่ออยู่ พรุ่งนี้ผมจะมาหาน้องจะเอาขนมเอาน้ำมาให้น้อง แล้วก็น้องอาจจะให้โชคลาภผมจริงๆ ผม ขอตั้งชื่อให้น้องเป็นไอ้จุกดีกว่า พี่นะผมคิดว่าชื่อจุกอะมันชื่อเป็นเด็กที่ชื่อน่ารักนะทุกคนนะ มันดูแบบโบราณดีพี่พี่ ผมตั้งชื่อให้น้องจุกพรุ่งนี้ผมจะมาตั้งชื่อให้น้องวันนี้อาจจะไม่ได้อะไรเลยแค่มาดูว่ามีจริงหรือเปล่าสรุป ได้เจอจริงๆพี่นะได้เห็นน้องจริงๆก็ดีใจมากๆเลยเดี๋ยว พรุ่งนี้พี่ๆรอชมคลิปเดี๋ยวผมจะขึ้นมาหาน้องแล้วก็จะตั้งชื่อให้น้องคนนะโอเคเดี๋ยววันนี้ผมขอเดินทางกลับก่อนแล้วก็ได้รู้ความจริงแล้วว่ามีจริงพี่ๆนะตามที่พี่หลงบอกผมไว้ เจ้ากุมารที่ยังอาศัยอยู่ที่นี่แล้วก็ให้โชคลาภกับหลายๆคนที่มานะคนนะไป เดินทางกลับกันพี่